กลับมาอีกครั้งกับ Copilot Plus PC กับเครื่องนี้ ASUS VivoBook S15 OLED แต่ไม่ได้เป็น Snapdragon X Elite แล้วกลับเป็น Snapdragon X Plus ที่ราคาถูกลงแต่ประสิทธิภาพการใช้งานจะเป็นอย่างไร ไปชมกันครับ ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องของหน้าตาตัวเครื่องเรื่องอะไรนะครับ ผมขอพูดถึงตัวไฮไลท์ของตัว Snapdragon X Plus กันก่อน ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับทาง NotebookSPEC เคยรีวิวตัว Snapdragon X Elite ไปแล้วกับเครื่องนี้เช่นเดียวกัน ASUS VivoBook S15 OLED นะครับ ซึ่งต้องยอมรับว่าเขาเป็นค่ายแรกที่กล้าจะเปลี่ยน CPU ที่จากเดิมมีแค่ Intel และ AMD มาใช้ Snapdragon นะครับ ซึ่งนอกจาก ASUS เองแล้วก็ยังมีพวกค่ายอื่นที่ทยอยเข้ามาเร็วๆนี้นะครับ ใช้คำว่าเร็วๆนี้อาจจะมีตัว Surface ที่เข้ามาแล้วนะครับ แต่ราคาก็บินทะยานไปนิดนึงนะครับ กับตัวนี้จะเป็น Snapdragon X Plus และสเปคต่างๆเนี่ยที่ drop ลงกว่าตัว X Elite นะครับ แน่นอนก็คือตัว CPU ที่ลดจาก 12 core เหลือ 10 core นะครับ แล้วก็ลดเรื่องของสเปคบางอย่างลงนะ เพื่อให้สามารถทำราคาได้ถูกลง แรมเหลือ 16 กิกจาก 32 กิกนะครับ กับราคาค่าตัวที่ถูกลง 7,000 บาท ตัวนี้อยู่ที่ 39,990 บาท หลายคนอาจจะคิดว่ามันก็ยังสูงใช่ไหม ใช่ครับ ราคามันก็ยังสูง เพียงแต่ว่าราคาที่สูงเนี่ยมันก็ได้หลาย ๆ อย่างที่แลกเข้ามานะครับ อย่างเช่นจอภาพเป็น OLED นะครับ ตัวเครื่องที่การันตีเรื่องของแบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนาน หน้าตาต่าง ๆ เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ แต่จะเหมาะกับเพื่อน ๆ ที่เน้นเรื่องของ budget ที่น้อยลงมา เน้นการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวนาน ความร้อนที่น้อย เหมาะกับเพื่อนๆที่เน้นใช้งานทั่วไปดูหนังฟังเพลงทำงานทั้งวันยังได้ เดี๋ยวไปลองดูกันว่าใช้งานจริงจะเป็นอย่างไรผมมีทดสอบไปแล้วนะครับ ขอดูหน้าตาภายนอกก่อน ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าสิ่งที่แตกต่างจากตัว S15 ตัว X Elite ก็คือ <laughs> แค่สติกเกอร์นี้เลย สติกเกอร์ตัวนี้นะครับจะเป็น Snapdragon X Plus นอกจากนั้นฟีเจอร์เด่นๆของ S15 OLED เครื่องนี้ยังเหมือนเดิมครับ จอภาพ OLED คีย์บอร์ดไฟ RGB ตัวเครื่องบางเบา Touchpad ที่มีshortcut นะครับก็จะสามารถเพิ่มลดความสว่างได้ เพิ่มลดเสียงตัวเครื่องได้ด้วยผ่าน Touchpad นะครับแล้วก็แน่นอนครับ เครื่องนี้เนี่ยยังการันตีเรื่อง Copilot Plus PC อยู่ เพราะว่ามีฟังก์ชัน AI โดยค่า TOPS นะครับหรือค่าประสิทธิภาพการคำนวณ AI นะครับตัว X Elite จะอยู่ที่ 45 TOPS ตัวนี้แม้จะลดสเปคลงมา ก็ยังได้ 45 TOPS เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ฟังก์ชัน AI ซื้อเครื่องนี้ไปจะตัว X Plus หรือ X Elite ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันเด่นของเขา ซึ่งตอนนี้แบรนด์อื่นไม่ว่าจะเป็น Intel หรือ AMD เองก็ยังไม่สามารถใช้งาน Copilot Plus PC ได้ 100%เท่ากับ CPU ที่เป็น Snapdragon นะครับ หน้าตาเหมือนเดิมนะครับ ตัวเครื่องผมชอบก็คือเรื่องของความบางเบาเหมือนเดิมกับจอภาพที่เป็น 15 นิ้ว พอร์ตการใช้งานต่างๆก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งนี้นะ มี USB Type A 2 พอร์ต ด้านหลังก็มีช่องระบายความร้อนนะครับ ยาวๆ ใหญ่ๆ ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะมี HDMI Type C 2 พอร์ต Micro SD card reader แล้วก็ Audio Jack Combo 3.5 มิลนะครับ นอกจากนั้นใต้เครื่องก็ มีช่องระบายความร้อนประมาณนี้นะครับ มีลำโพงอยู่ข้างล่าง 2 ตัว มาดูในส่วนของประสิทธิภาพตัวเครื่องนะครับ อย่างแรกขอลองก่อน เปิดจอภาพมือเดียวได้ไหม เปิดได้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ผมว่าเดี๋ยวนี้โน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆมันควรจะต้องเปิดหน้าจอด้วยมือเดียวได้เพราะมันสะดวกกว่านะครับ และถ้าพูดถึงสเปคภายในของเครื่องนี้นะครับ จะไม่ได้แตกต่างจากตัว S15 OLED ที่เป็น Snapdragon X Elite เท่าไหร่เลยนะครับ จะต่างกันที่แน่นอนก็คือ 1 ตัว CPU ที่เป็น Snapdragon X Plus นะครับ จะลดตัวสเปคตัว core ลงเหลือ 10 core แล้วก็ตัด Dual Core Boost ออกนะคล้ายๆตัว Turbo Boost อะไรประมาณนี้ของค่ายที่เป็น X86 นะครับ ส่วนตัวแรมนะครับจะเป็น 16 กิกถ้าเป็นตัว Snapdragon X Elite จะเป็น 32 กิกนะครับ ส่วนสเปคอื่นๆ SSD 1 TB เท่ากัน จอภาพ OLED เหมือนกัน ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยเหมือนกันทุกประการนะครับ ต่างที่ CPU กับแรมนะง่ายๆเลย กับราคาค่าตัวอยู่ที่ 39,990 บาท ถูกกว่า 7,000 นะครับ ซึ่งผลทดสอบแรกที่ผมอยากจะแนะนำนั่นคือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าตัว Snapdragon X Series นะครับไม่ว่าจะ X Elite หรือ X Plus เองเนี่ยเขาเน้นว่าแบตเตอรี่เขาเนี่ยสามารถใช้งานแบบ all day ทั้งวันได้นะครับ เพื่อนๆชาร์จเสร็จแล้วจากตอนเช้าไปออฟฟิศไป present งานลูกค้ากลับมาบ้านเย็นแบตเตอรี่ยังเหลือนะ ซึ่งความจริงสำหรับผมนะรู้สึกว่า Snapdragon X Plus เนี่ยใช้พลังงานได้ประหยัดมากกว่านะครับ ด้วยแบตเตอรี่เนี่ยการันตีอยู่ที่ใช้งานได้ประมาณ 13 ชั่วโมง ซึ่งถ้าเป็นทาง ASUS Test หรือตัว Snapdragon Test เองเนี่ยเขาอาจจะได้ถึง 16-17 ชั่วโมงคือทั้งวันได้ แต่ของผมเนี่ยตามมาตรฐานของ NotebookSPEC นะครับก็จะได้อยู่ราวๆประมาณ 13 ชั่วโมง ซึ่งแน่นอนครับเพื่อนๆออกแต่เช้าประมาณ 8 โมงกลับมาถึงบ้าน 2 ทุ่มก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับในส่วนของประสิทธิภาพของตัว SSD นะ SSD เครื่องนี้นะครับความเร็วการอ่านจะได้สูงสุดถึง 5,018 เมกะไบต์ต่อวินาที และเขียนอยู่ที่ 3,480 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับเท่ากับตัว X Elite นะครับประสิทธิภาพสูงตามมาตรฐานของ PCI Express Gen 4 นะครับอันนี้ก็ปกตินะ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมว่าหลายๆคนน่าจะ concern ก็คือประสิทธิภาพของตัว CPU ที่แม้จะต่ออะแดปเตอร์หรือไม่ต่ออะแดปเตอร์ก็ยังให้ประสิทธิภาพที่ใกล้เคียงกันนะครับ นึกง่ายอย่างตัวโปรแกรม Cinebench 2024 นะครับที่เป็นเวอร์ชัน ARM นะตัวคะแนน Multi Core นะครับในกรณีที่ต่ออะแดปเตอร์หรือไม่ต่ออะแดปเตอร์นะครับคะแนนจะอยู่ประมาณ 750 คะแนนบวกๆนะครับไม่แทบไม่ต่างกันต่างแค่หลักหน่วยเท่านั้นเองครับหรือในส่วนของคะแนน Single Core ก็อยู่ที่ประมาณ 105 107 คะแนนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาเพราะว่าปกติถ้าเป็นโน้ตบุ๊กที่เป็น x86 เองเนี่ยมันจะมีช่องว่าง gap ระหว่างว่าถ้าเราใช้งานโดยไม่ต่ออะแดปเตอร์เนี่ยจะได้ประสิทธิภาพอยู่ประมาณ 70-80% นะครับถึงแม้ปัจจุบันจะสูงขึ้นมามากกว่าเดิมแล้วนะครับแต่ถ้าเราต่ออะแดปเตอร์เนี่ยเราสามารถสั่งงานใช้งาน CPU ได้ถึง 100% นะครับ ซึ่งมันเป็นข้อจำกัดของโน้ตบุ๊กที่เป็นตัว x86 นะครับ พอเป็น Apple เองตัว M1 Series M2 Series เนี่ยมันทำประสิทธิภาพได้ใกล้เคียงกันมาก และจุดเด่นของ Snapdragon X Elite หรือ X Plus เองก็ยังเน้นเรื่องของประสิทธิภาพที่สามารถใช้งานได้เหมือนกันแม้จะไม่ต่ออะแดปเตอร์นะครับ ถัดมาในส่วนของคะแนน 3D Mark นะครับ ในส่วนของ Time Spy นะครับจะอยู่ที่ 975 คะแนน ตัว Steel Nomad นะครับอยู่ที่ 231 คะแนนนะครับ แล้วก็ตัว CPU Profile นะครับจะ Max Trade เนี่ยอยู่ที่ 6,152 คะแนนนะครับ อันนี้ก็ปกตินะตามสเปคของตัว Snapdragon X Plus ถ้าถามผมนะครับประสิทธิภาพของ CPU ตัวนี้ ตามสเต็ปของ Snapdragon เขาวางไว้ให้ชนกับ Intel Core Ultra 7 ส่วน Snapdragon X Elite จะชนกับ Intel Core Ultra 9 นะครับ แต่ประสิทธิภาพเท่าที่ผมใช้งานจริงๆเนี่ยประสิทธิภาพมันจะ drop กว่า Core Ultra 7 อยู่เล็กน้อยนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้แย่ถึงกับไอตัว Ultra 5 นะครับสำหรับผมนะอยู่เหนือกว่า Core Ultra 5 พอสมควร แต่ว่าก็ยังไม่แรงเท่า Intel Core Ultra 7 นะครับ หรืออย่างพวกตัดต่อ render ไฟล์วิดีโอแปลงไฟล์วิดีโอจาก 4K เป็น Full HD เนี่ยก็อยู่ประมาณ 10 นาทีนิดๆนะครับ ถ้าเทียบกับตัวที่เป็นตัว Core Ultra 7 หรือ Core Ultra 9 เนี่ยมันจะไม่ถึง 10 นาทีนะครับ ถัดมาในส่วนของความร้อนนะครับ เครื่องนี้ผมบอกอย่างหนึ่งว่าเขามีการอัปเดต BIOS รวมไปถึงอัปเดตฟังก์ชันบางอย่างนะครับทำให้ตัวเครื่องเนี่ยสามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพขึ้น อันนี้ผมขอโฟกัสในส่วนของพัดลม CPU หรือพัดลมตัวเครื่องนะครับ ก่อนหน้านี้มันจะมีเรื่องของพัดลม CPU หรือพัดลมตัวเครื่องเนี่ยที่มันจะมีดังเบาดังเบานะครับในตัวเวอร์ชันแรกนะ แต่ตัวเนี้ยเขาอัปเดตตัวใหม่แล้วนะพัดลม CPU นะครับมันจะดังต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับไปดังเบาดังเบาจนเรารู้สึกแปลกๆนะครับ อันนี้คือเมื่อเราทำงานเต็มประสิทธิภาพ พัดลมก็จะหมุนจนสุดนะครับ และถ้าเราบางทีเราไม่ได้ใช้งานหนักแล้วเนี่ยพัดลมก็จะลดรอบเร็วนะครับ แต่เขาจะมีคำพูดอย่างหนึ่งก็คือพัดลมของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้ดังมาก แต่ผมทดสอบแล้วเอาจริงๆมันก็ดังเหมือนโน้ตบุ๊กทั่วๆไปนะครับ เพราะว่า เข้าใจได้ว่าพัดลมเองเนี่ยมันเหมือนกับตัวโน้ตบุ๊กทั่วๆไปนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเหมือนกัน เมื่อมันทำงานหนักเนี่ยมันก็จะเกิดเสียงดังมากขึ้นเช่นเดียวกัน แต่ตัวนี้ผมว่าดีตรงที่ เมื่ออุณหภูมิมันลดลง พัดลมก็จะลดรอบลงโดยเร็ว ขึ้นเร็วลงเร็วแล้วกันนะครับ มันทำให้แม้เสียงจะดังแต่ว่ามันก็ดังอยู่ไม่นานนะครับ มันลดลงมาด้วยความรวดเร็วมากขึ้น แต่ตัวนี้ผมไม่สามารถวัดอุณหภูมิของตัวเซ็นเซอร์บนเมนบอร์ดได้ มันสามารถดูได้แค่ว่าโหลดเท่าไหร่นะครับ ผมเลยใช้กล้องจับความร้อนนะครับ อุณหภูมิสูงสุดของตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ประมาณ 50 กว่าองศาเซลเซียส ซึ่งมันจะร้อนอยู่แค่บริเวณตรงกลางกับช่องระบายความร้อนด้านหลัง โดยบริเวณที่พักมือหรือตัวคีย์บอร์ดเองเนี่ยมันจะไม่รู้สึกร้อนมาก มันจะร้อนตรงเฉพาะในส่วนของ CPU ที่อยู่ตรงกลางเครื่อง ใต้เครื่องก็เช่นเดียวกันนะครับ ใต้เครื่องตัวนี้เนี่ยแม้มันจะสูงอุณหภูมิมันสูงแหละ แต่เพียงแต่ว่าเราสามารถใช้งานวางบนตักได้ มันไม่ได้ร้อนเหมือนกับโน้ตบุ๊กที่เป็นโน้ตบุ๊กสมัยก่อนที่แบบจะร้อนแผ่เข้ามาบริเวณใต้ท้องเครื่องนะครับ อันนี้ก็คือใช้งานได้แต่เอาจริงๆก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานโน้ตบุ๊กจริงๆก็คือวางบนโต๊ะลักษณะนี้จะดีกว่า แต่ว่าร้อน แต่ก็อยู่ในระดับที่เย็นกว่าโน้ตบุ๊กที่เป็น x86 หลาย ๆ รุ่น และยังสามารถใช้งานต่อเนื่องยาว ๆ ได้ วางบนตักได้ และที่สำคัญยังให้ประสิทธิภาพการใช้งานที่ไม่แตกต่างกันแม้จะ ใช้แบตเตอรี่หรือต่ออะแดปเตอร์ก็ตามนะครับ และอีกส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าเครื่องนี้เขาอัปเดตได้ตามที่เปิดตัวไว้นะครับ ก็คือการใช้งานโปรแกรมหลาย ๆ โปรแกรมนะครับ ก่อนหน้านี้ ตัว calibrate หน้าจอผมไม่สามารถ calibrate ทดสอบหน้าจอตัวนี้ได้นะครับ เพราะว่าตัวโปรแกรมตัว Display Cal เนี่ยมันไม่รู้จักตัว CPU ตัวนี้ไม่สามารถใช้งานได้ แต่ตอนนี้เนี่ยผมสามารถวัดขอบเขตสีหน้าจอของตัวนี้ได้แล้วนะครับ ซึ่งขอบเขตสีจอนะครับจะอยู่ที่ 100% sRGB 93.9% Adobe RGB และ 99.7% DCI-P3 นะครับเรียกได้ว่าสเปคหน้าจอดีมากๆนะครับ สามารถใช้งานตัดต่อกราฟิก 3D ได้อย่างไม่มีปัญหา และนอกจากโปรแกรมตัว Display Cal นะครับ ผมทดสอบกับหลาย ๆ โปรแกรมที่เราใช้งานในชีวิตประจำวัน ดูหนังฟังเพลง โปรแกรม Microsoft Office ต่าง ๆ หรือกระทั่งโปรแกรมดูหนัง โปรแกรมใช้งานอื่นที่เราใช้งานในชีวิตประจำวัน แม้แต่โปรแกรมที่เป็นชุด Adobe เองนะครับ ก็สามารถใช้งานได้สำหรับผมเนี่ยคิดว่าน่าจะประมาณ 90%ที่ตัว x86 ใช้ได้ แต่ยังเหลือโปรแกรมบางโปรแกรมที่มันต้องเข้าไปถึงฟังก์ชันภายใน เช่นถ้าเป็นตัว CPU Z เนี่ยก็ต้องเป็นเวอร์ชัน ARM ตัว PC Mart ก็ต้องเป็นโปรเวอร์ชัน ARM หรือโปรแกรมหลาย ๆ โปรแกรมนะครับที่มันต้องแบ่งเป็นเวอร์ชันของ ARM โดยเฉพาะจึงจะสามารถใช้งานได้นะครับ แต่ว่าโดยรวมถ้าซื้อเครื่องนี้ไปใช้งานในชีวิตประจำวัน อันเนี้ยไม่มีปัญหาครับสามารถใช้งานได้แล้ว สรุปส่งท้ายกับคำถามที่หลาย ๆ คนน่าจะถามแม้กระทั่งผมเองหรือถามคนรอบข้างนะครับว่ากับโน้ตบุ๊กที่เป็น CPU Snapdragon ไม่ว่าจะเป็น X Elite X Plus ในปัจจุบันสามารถใช้งานได้เหมือน CPU ที่เป็น x86 ไม่ว่าจะเป็น Intel หรือ AMD ได้หรือเปล่านะครับ ผมสามารถตอบได้อย่างหนึ่งว่าถ้าเพื่อนๆใช้งานแค่ในชีวิตประจำวันดูหนังฟังเพลง ใช้งาน Microsoft Office 90%ของโปรแกรมที่ใช้งานในชีวิตประจำวันสามารถใช้งานได้ เพราะว่าตัว ASUS เองตัว Snapdragon เองเขามีอัปเดตเรื่อยๆนะครับเขามีตัว Shield มีฟังก์ชันการใช้งานรวมไปถึงโปรแกรมที่เป็นเฉพาะทางสำหรับเวอร์ชัน ARM โดยเฉพาะสามารถใช้งานได้ แต่ถ้าถามว่าเพื่อนๆใช้โปรแกรมที่มีการใช้งานฮาร์ดแวร์เฉพาะทาง อย่างเช่นเครื่องสแกนบาร์โค้ดหรืออุปกรณ์อื่นที่จำเป็นยังจะต้องใช้ driver เฉพาะทาง อันเนี้ยมันก็จะมีปัญหาแล้วว่ามันอาจจะยังไม่รองรับในปัจจุบัน แต่ผมคิดว่า โน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆมันจะสามารถอัปเดตต่างๆ ได้เยอะขึ้นนะครับ เราซื้อไปใช้ไปมันก็อัปเดตเยอะขึ้นเหมือนเครื่องนี้ก่อนหน้านี้อาจจะใช้บางโปรแกรมไม่ได้ ณ ปัจจุบันก็สามารถใช้งานได้ และจุดเด่นของเขาที่ไม่พูดถึงเลยไม่ได้ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ยาวนานแม้ตัว x86 แม้จะเป็น Intel และ AMD ปัจจุบันผมว่าหลัก 10 ชั่วโมงก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าตัวนี้มันจะได้ความ stable ก็คือความแบบใช้งานต่อเนื่องนานๆได้ และตัว CPU สามารถให้ performance ได้สูง สุดแม้จะไม่ต่ออะแดปเตอร์ อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของเขา แต่ส่วนในเรื่องของความร้อนสำหรับผมอาจจะร้อนน้อยกว่าตัว CPU ที่เป็น x86 ก็คือสามารถใช้งานได้ไม่ได้ร้อนถึงขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ยังมีความร้อนอยู่จะบอกว่าไม่มีความร้อนเลยก็คงไม่ใช่นะครับ รวมไปถึงเสียงของพัดลมเองมันก็ยังมีเสียงดังจนเรารู้สึกได้ แต่ถ้าโฟกัสในส่วนของที่เป็น Snapdragon X เหมือนกันแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น X Plus X Elite กับราคาค่าตัวถ้าเป็น X Plus เนี่ย 39,990 บาทนะครับ ได้แรม 16 กิกกับตัว X Elite ที่ 46,990 บาท แรม 32 กิก ฟังก์ชันต่างๆ เหมือนกันทุกประการนะครับสำหรับผมคิดว่าตัวนี้จะตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆที่อยากได้โน้ตบุ๊กบางๆเบาๆแบตอึดใช้งานยาวๆเหมาะสมดีกว่า แต่ตัวนี้ก็จะเหมาะกับเพื่อนๆที่เน้นการใช้งานทั่วไป ดูหนังฟังเพลงนักเรียนนักศึกษา หรือกระทั่งวัยทำงานที่อยากได้โน้ตบุ๊กที่พกพาสะดวกแบตอึดใช้งานง่ายไม่ได้คิดอะไรเยอะนะสามารถใช้ได้เช่นเดียวกันขณะที่ตัว X Elite ส่วนตัวผมมองว่าอาจจะมีราคาที่สูงไปสักนิดนึงนะครับ ก็จะเหมาะกับเพื่อนที่เน้นเรื่องของการใช้งานโคมที่เน้นแรมเยอะๆเลย เปิดโคมหลายๆแท็บอันนี้จะต้องข้ามไป Snapdragon X Elite นะครับ รวมถึงฟังก์ชันอื่นๆ เช่น Copilot Plus PC นะครับ ถ้าใครที่คิดว่าตัวเองใช้ฟังก์ชัน Copilot เยอะ ใช้ฟังก์ชัน AI เยอะ ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าณปัจจุบันนะครับ ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กรุ่นหนึ่งที่ให้ค่า TOPS สูงที่สุดในตลาดตอนนี้นะครับ จริงๆมันจะมีตัวอื่นอีกหลายๆตัวนะครับ แต่ว่าตัวนี้ Microsoft เขาจะการันตีว่าสามารถใช้งานได้ นอกจากนั้นโน้ตบุ๊กที่เป็น S15 OLED เองก็มีจอภาพ OLED คีย์บอร์ดไฟ RGB Touchpad ที่ปรับแต่งได้เยอะ พอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆ ที่ครบครันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับเพื่อนที่สนใจอยากได้โน้ตบุ๊กบางเบาแบตอึดใช้งานได้ในราคาที่ไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับ และถ้าเทียบกับ X86 ผมว่า เป็นอีกหนึ่งศัตรูที่น่ากลัวทั้ง Intel และ AMD ที่ก่อนหน้านี้เราคงมีแค่ Intel AMD ไม่รู้ซื้ออะไรก็ Intel AMD แต่ตอนนี้พอมีค่าย Snapdragon เข้ามานะครับทำให้ตลาด PC เกิดการคึกคักมากขึ้น CPU ทั้ง Intel ทั้ง AMD ก็พัฒนาไปด้วยความรวดเร็วขึ้น ผมว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลดีๆ ที่เรารู้สึกว่าการที่มีการแข่งขันเยอะขึ้น ผู้ใช้อย่างเราก็จะได้ประโยชน์ไปด้วยครับ และนี่คือทั้งหมดของ ASUS VivoBook S15 OLED ที่มาพร้อม CPU Snapdragon X Plus รุ่นใหม่ กับราคาค่าตัว 39,990 บาท เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์กันไว้หน่อยครับ สุดท้ายนี้ตายูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ